สวัสดีครับ Good Film เชียงใหม่ ตอนนี้เราย้ายร้านมาอยู่ที่โครงการไอคอนพาร์คโซนพลาซ่าห้อง เอ เจ็ด พิกัดหลังพิซซ่าหน้าโรงแรม เรารับบริการติดฟิล์มกันรอยอุปกรณ์ไอทีทุกชนิด ทั้งฟิล์มหน้าจอและสกรีนกันรอยด้านหลังครับ เรามีฟิล์มกันรอยให้เลือกหลากหลายชนิด ทั้งฟิล์มกันรอยกระจก ฟิล์มไฮโดรเจล มีแทบทุกรุ่น ฟิล์มกันรอยโน้ตบุ๊กเราสามารถทำแบบติดได้เอง ทุกรุ่น custom ได้ ลูกค้าสามารถเลือกสกรีนกันรอยได้เอง ซ่อมด่วน เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต iPad iPhone รอรับได้เลย เรายังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการซ่อม Microsoft Surface ทุกรุ่น เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต โปรโมชั่นเปิดร้านส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งงานซ่อมและงานฟิล์ม สนใจติดต่อได้ที่ IG และ Facebook Good Film เชียงใหม่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า เก้า หก เก้า สาม หก และ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า เก้า หก เก้า สี่ สอง ร้านเปิด เก้าโมงถึง สองทุ่มครับ ยินดีให้บริการนะครับ